อยู่บ้านเรายามเหงามาเด้อครับตำบักหุ่งเอ้ยตำใหม่ๆแล้วว่างหันนี่ตำใส่มะกอกแต่แซ่บบ่ครับขวดโคกใส่กันเลยขวดโคกใส่กันเลย
พี่น้องเอ๋ยโบราณเพิ่นว่าฮักกันไว้ดีกว่าซังกัน ไปพุ่นกินปลามาพี้กินข้าว
มาเด้อกินตำบักหุ่งกับน้องบอย <laughs> ผักก็มีผักขาผักบุ้งมีผักคอสแล้วก็ดอกแคดอกแคกินสดๆก็แซ่บคือกันมันสิมีความกรอบตำบักหุ่งใส่มะกอกโรยหน้าด้วยหนังไก่แล้วก็มีเส้นหมี่ทางนี้ก็เป็นโครงไก่ต้มแซ่บแซ่บต้องลองต้องลองขออนุญาตใช้มือเด้อครับเด้อผักกาดคอสครับคำบักใหญ่บัดนี้ดอกแคดอกแคสดกับตำบักหุ่งเข้ากันเข้ากันครับตำบักหุ่งใส่มะกอกมันละแซ่บหนังไก่ทอดกรอบผักขาหรือชะอมคอไก่ต้มครับต้มไปเปื่อยเข้ากันเข้ากันกับตำบักหุ่งท่านใดบ่เคยกินก็ไปลองเฮ็ดกินเบิ่งครับ <laughs> ยำทั้งกระดูกเข้าไปเลยครับ ดอกแคครับ ดอกแค ดอกแค แต่คนบ่แค คุยเข้าไป ผักบุ้งครับ คำยังไง เป็นกำลังใจให้น้องบอยด้วยการกดติดตามเด้อครับเด้อ ข้างหลังก็ <coughs> วิวงามๆ นะครับ ขอบคุณสถานที่ถ่ายทำสวยๆ ครับ บ้านนาย บ้านนาย โอ้ ดอกแคสดๆ กินกับตำบักหุ่ง สุดยอด หมากพริก เก็บสดๆมากินเลยบัดนี้ครับ เผ็ดอยู่ตัวเนี่ย ถ้าบักพริกเข้าไปแล้วน้ำมูกออก จบคลิปแล้วก็สิไปเล็มต่อครับ พอสมมาพาควรแล้วเนาะครับเนาะ ทั้งกินทั้งแซ่บ พบพ้อกันใหม่คลิปใหม่คลิปหน้า ขอบคุณทุกกำลังแรงเชียร์แรงใจเด้อ
ฮักกันไว้เด้อพี่น้องบ้านเฮาเนาะ ขอบคุณ สวัสดีครับ